สวิตเซอร์แลนด์
ครับอีกอีกหนึ่งชีวิตของสวิตเซอร์แลนด์ก็คือ วัว นะครับ เป็นวัวนมที่เราใช้ ที่ชาวสวิตเซอร์แลนด์ใช้กันอยู่ ตรงนี้หญ้าที่ตัดอยู่เนี่ยนะครับ เป็นเพื่อเป็นอาหารของวัว นะครับ แล้วก็ตัดอันเนี้ยมันมีค่ามีราคาครับสำหรับพวกเขาเหล่านั้นที่จะมาในวันถัดไปก็จะเป็นคิวของที่จะมากินหญ้าทางด้านนี้นะครับ นี่คือรายได้ของคนไทยนะครับ แล้วมาสร้างประวัติศาสตร์สร้าง สร้างเกมให้กับแถวนี้ เพราะว่าเขาตัดหญ้าเขาไม่เคยได้เงิน คนไทยมา สร้างประวัติศาสตร์ว่าตัดหญ้าแล้วได้ตังค์ด้วยนะครับ ก็ให้วัวมากินแล้วก็ได้ตังค์ด้วย ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวทำความรู้